ขออนุญาตไปกันอีกเรื่องหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไปแล้ว
อ๋อใช่ใช่ตกใจเหมือนกันเมื่อเช้า
คือคืองี้คืองี้คืองี้
อ่า
เขาพาดหัวข่าวว่าเสี่ยเฮ้งบายพาสต่อสายตรงท่านนายกลุงตู่
ค่ะ
ครับ
ยัดสองชื่อว่าที่รัฐมนตรีใหม่
ครับ
ใส่มือท่านนายกลุงตู่ชื่อที่หนึ่งก็คือสรวุฒิเนื่องจำนงคนของสามมิตร
ผม
ชื่อที่สอง
อรรถพล
อรรถพลโพพิพิธ
อืม
นี่ก็นี่ก็สามมิตรเช่นกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
ผมผมคุณอรรถพลอรรถพลก็อยู่เมืองกาญจนบุรีแล้วก็ตอนนี้ในพรรคเอาผมเรียกคุณดนัยคุณมรัตน์ว่าเอาถ้าผมตอบว่าจริงไม่จริงไม่จริงแน่นอนเพราะเมื่อเช้าเนี่ย
จริงไหมจริงไหม
ให้ทางฝ่ายการโฆษกทางกระทรวงเนี่ยที่สนิทกับฝ่ายการเมืองเนี่ยได้โทรไปหาบกข่าวสดว่าใครเป็นคนให้ข่าววันนี้
ห้า
อืม
ผมถ้าให้ข่าวนี้คือถ้ารับงานใครมาหรือรับออเดอร์ใครมาเนี่ยผมบอกตรงผมฟ้องนะผมบอกงี้เพราะผมไม่ได้พูดผมบอกงี้และผมไม่เคยสัมภาษณ์และผมไม่เคยคุยเรื่องการปรับครม.กับท่านนายกหรือแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคเพราะว่า
อืม
ผมมีมารยาทมีกาลเทศะพอผมรู้ว่า ผมอยู่ในจุดไหนผมเป็นลูกพรรคนะผมมีวันนี้เพราะ ท่านหัวหน้าพรรคให้โอกาสและผมถามว่าการปรับครม.เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคกับทางท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ ครับ
ผมจะไปทำอย่างนั้นได้ประโยชน์อะไรผมได้ประโยชน์อะไรผมยังไม่รู้เลยนะฮะ
ครับ
อืมเป็นเรื่องหัวหน้าพรรคต้องเป็นคุยกับท่านนายก
ครับ
แล้วแล้วผมถามคุณทนายคุณหมอรัตน์ว่า
ใช่ไหม รายชื่อครมอืม
ครับ
ผมผมเสนอไว้แล้วผมได้ประโยชน์อะไรครับ
อืม
โอเค
เออ
อ่ะชัดเจนชัดเจนหนึ่งไม่จริง
นั่นสิ
ไม่จริงแล้วผมก็บอกเมื่อเช้าบกไปแล้วว่ารับงาน
สอง สอง ไม่คิดจะทำด้วย
เออเป็นอำนาจ
อ่าถ้ารับงานใครมาเนี่ยผมผมฟ้องนะผมบอกงี้
อืม
อ่าผมเสียผมเสียนะอย่างนี้ผมกลายว่าผมเป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะผมบอกงี้
ข่าวไม่ได้บอกคุณสุชาติกล่าวนะเป็นแหล่งข่าวกล่าวก็เลยไม่รู้ว่าใครเหมือนกันค่ะ
อ้าว
<laughs> รายงานข่าวกล่าวว่าไงอืมเขาไม่ได้บอกคุณสุชาติกล่าว
ใช่ใช่ เมื่อเช้านี่เองเพิ่งโทรหาบกให้ให้ฝ่ายการเมืองโทรหาบกเลยบอกว่า
เออ
คนที่พาดหัวข่าวเนี่ยรับออเดอร์ใครมาถ้ารับออเดอร์ใครมารีบแก้ข่าวผมเนี่ยผมไม่เคย
อืม
โอเค
สัมภาษณ์ใครเรื่องนี้ผมบอกงี้
อ่ะ
โอเคโอเค
นะ
ใจเย็นๆคุณสุชาติคุยกันเถอะ
ไม่ต้องขอบคุณคุณดนัยนะต้องขอบคุณคุณดนัยคุณมรัตน์เพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่ที่ละเอียดอ่อนมาก
คุยกันเถอะ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดโยนระเบิดลูกนี้มาให้ผมเนี่ยแล้วเกิดไม่คุณดนัยไม่ถามผมคุณอมรรัตน์ไม่ถามผมเนี่ยถ้าเกิดหัวหน้าพรรคเกิดไม่เข้าใจผมว่าเอ้ยผมเป็นคนไม่มีกาลเทศะเหรอมันไม่ใช่อะ
อืม ครับ
ผมต้องรู้กาลเทศะถูกไหมฮะ
โอเคโอเค
ค่ะ อ่ะรับทราบตามนี้
อ่ะสบายใจขึ้นแล้วนะคุณสุชาติ
เอาสบายใจต้องขอบคุณคุณดนัยคุณมรรัตน์
กราบกราบขอบพระคุณฮะกราบขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นค่ะ
แต่เอาอย่างนี้ ก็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  ก็ผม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 การันตีบกข่าวสดก็แล้วกัน เขาไม่มีงานหรอกเขาเสนอไปตามข่าว
ไม่ได้รับงานอืม
นะ
คงมีใครมาให้ข้อมูลเขาแหละ
ผมยืนยันนะว่าบกข่าวสดเขาไม่มีงาน
ไม่ได้รับงานอืม
นะ โอเคคุยกันเถอะ
อืม
นะโอเค
อ่ะ